แม่งเกมว่ะ
รายการอะไรนะ
สวัสดีครับพบกับรายการ สวัสดีครับพบกับช่อง SHOCKGER นะฮะกับผมฮะเกมทรงไทยแล้วก็อันนี้ พึ่งครับไปแล้ว ก็วันนี้นะครับที่เรามาที่นี่เพราะว่าจริงๆแล้วไม่มีโอกาสได้มาเท่าไหร่เพราะว่าติดธุระวันนี้จะเป็นเทปพิเศษที่เราตั้งใจจะทำใหม่ก็คือเป็นรายการ ช็อคTALKไมล์ก็คือ เราจะวิ่งไป1ไมล์แล้วก็พูดคุยกันกับนักวิ่งที่เราเฟ้นหาเพื่อที่จะให้พี่เขาเนี่ยเป็นแรงบันดาลใจและส่งต่อให้นักวิ่งคนอื่นนะครับเรามาดูกันว่าวันนี้จะเป็นไงพอดีว่าเรามีรองเท้ารุ่นหนึ่งด้วยก็คือ Alphafly 3 สีเขียวที่เพิ่งเปิดตัวไปใน IM 247นะครับเพจ IM 247พอดีว่าผมได้ลงทะเบียนไปแล้วพอดีว่าผมคลิกไซส์ผิดเป็นเบอร์ 8.5 ผู้หญิงก็เลยซวยแล้วทำไงดีนะพอดีว่า เนี่ยแอดพึ่งเนี่ยของ SHOCKGER เราเนี่ยครับก็ดีได้เจอพี่คนหนึ่งที่เขาอยากได้แล้วก็ส่งต่อให้เราก็เลยวันนี้เรามาส่งต่อพี่เขาแล้วมาดูความรู้สึกแรกกันนะแล้วก็จะขอสัมภาษณ์พี่เขาไปด้วยตามไปดูกันเลยครับ
แม่งเกมว่ะ
นี่ครับนี่แบบนี้พึ่งเขาเปิดกล่องใหญ่นะครับเพราะกระเป๋าผมใส่ได้อย่างเดียวฮะต้องเอาเสื้อผ้าออกวันนี้เรามีรองเท้ามาเซอร์ไพรส์นะฮะ นี่พี่มิมครับพอดีว่านี่ครับมาดูความรู้สึกแรกกันเปิดกล่องก่อน unbox ไปไงนั่งก็ได้นะพี่นั่งก็ได้นะเอ้ยเป็นไงฮะอันนี้ที่
สีแบบ
สิ่งสำคัญของรองเท้าตัวนี้คืออะไรรู้ไหมพี่
ใบเสร็จ
ใบเสร็จนี่นะฮะเขาบอกว่าต้องพกใบเสร็จวิ่งด้วยนะฮะ นี่ของแท้นะฮะโอเคมาดูเป็นไงครับ
โรงงาน
กล่องว้าวเป็นไงฮะ
กล่องแบบสีสัน
เดี๋ยวนี้เราจะมา unbox แล้วก็ test ครั้งแรกกันด้วยนะเป็นไงบ้างครับ
สีแบบ
ชอบไหมชอบไหมพูดดังๆได้นะพี่พูดดังๆเลยนะ
ชอบสิ ชอบสิคะ
อันนี้เป็นเสื้อของเราด้วยเดี๋ยวเราจะ
อุ้ย
เขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวเราจะขอสัมภาษณ์แล้วก็วิ่งไปด้วยนะ
ได้ค่ะ
นี่แล้ววันนี้เราจะ test ด้วยว่า วิ่ง 1.6 กิโลกับเราเนี่ยเป็นยังไง โอเคครับสีเป็นไงฮะโดนใจไหมครับรู้สึกแรกครับห้ามดู ของปลอมตรงนี้ฮะ ของแท้นะฮะ
ดูของปลอมตรงไหน
ไม่เขาบอกว่าไม่ตอนแรกมันจะของปลอมมันไม่มีแต่นี้มีใบเสร็จของแท้เพราะว่าพึ่งก็โดนไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามา test กันเนาะ
ได้ค่ะ
โอเคครับ
ต้องแกะอันนี้ออกก่อน
ได้ครับต้องแกะก่อนแน่นอนครับไม่งั้นจะใส่ยังไงครับ เป็นเสื้อส่งต่อแรงบันดาลใจนี่
ใส่เลย
ครับแล้วเดี๋ยวเราใส่แล้วเราไปวิ่งกันเราจะขอสัมภาษณ์หน่อย โอ้สีซ้ำด้วยตอนนี้กลายเป็นของปลอมนะฮะดูเป็นของปลอม นี่พลังเขาเหลือเยอะ เดี๋ยวเรามาดูความรู้สึกแรกกันครับแต่ไซส์มันเป็นไอ้นี่นะพี่ มันเป็นอะไรนะ ตรงอยู่เนาะ 25.5
25.5
ใช่
พอดีเลย
ใช่ใช่พอดีเลย
ยับยับของแท้แน่นอนของแท้ต้องยับใช่ไหม
เดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์ไปแล้วก็นวดไปด้วยประมาณเกือบ2 โล
ได้
นี่ครับ Alphafly ฮะ เดี๋ยวมาดูเปรียบเทียบระหว่าง Next 3 นะที่พี่มิมใช้อยู่แล้วแล้วก็มา test กันว่าจะเป็นยังไง นี่สวัสดีครับนี่ อุ้ยลุงแต่แล้วเอาโปโตมาใส่เล่นด้วยดีกว่า แต่ต้องนัดแก๊งแล้ว
ได้
วันนี้เราเป็นชุมชนของ Alphafly 3 นะฮะนี่พอใส่ไปรู้สึกไงครับแน่นไหมพี่ ต่างไหม
พอดีนะพอดีนะ
ไม่หมายถึงว่าตอนใส่ครั้งแรกอะสวมไปปุ๊บกับผ้ามันอะ
มันไม่แน่นไม่แน่นเท่าอัลฟา2นะ
ไม่แน่น
ใส่ง่ายกว่า
เพราะ Alpha 2มันจะโหแน่นมากเลยนะกว่าจะเข้าได้ผมก็เป็น
แน่นมากใช่ แบบ ทรมานอ่ะอันนี้ใส่ง่ายกว่า
ทรมานเลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ
อัลฟา2ที่ใส่แล้วแบบไม่อยากถอด
อ๋อ เพราะว่าเวลาใส่ไปมันโอเคนะแต่เวลาตอนใส่ครั้งแรกอะโหแน่นตึ๊บเลย
ใช่ใช่
เดี๋ยวเรามา test กันฮะ
เบามาก
เบามากเลยครับ
เด้งเด้ง
เดี๋ยวเราไปทดสอบกันนะฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวพี่มิ้มแนะนำตัวหน่อยครับพูดดังๆนะฮะ
ชื่อพี่มิมนะคะ
ครับ
ต้องเอาชื่อจริงไหม
มองนี้นะ ได้หมดเลย
ชื่อมิมค่ะวิ่งอยู่เนี่ยกกทค่ะ
อ่า ครับแล้ว แนะนำตัวหน่อยครับเป็นแบบทำอาชีพอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ที่ประกอบอาชีพธุรกิจส่วนตัว
ธุรกิจส่วนตัวนะครับแล้ว ผมขอถามเรื่อง เริ่มมาวิ่งได้ยังไงฮะ
เริ่มมาวิ่งเพราะว่า ย้อนไปสักประมาณ 7-8 ปีที่แล้ว
7-8 ปีที่แล้วครับ
ไม่สบายบ่อย
ใช่แล้วก็เลย
ค่ะก็เลยออกกำลังกาย
อ๋อ
เริ่มจากแบบโยคะอะไรไปก่อนแล้วก็หลังๆเพื่อนมาวิ่งกันเยอะก็เลย
ครับ
ลองมาวิ่งดูก็น่าจะ8
อ๋อ
ปีแล้ว
8 ปีแล้วพอๆกับผมเลยนะผมวิ่งมา9 ปี
ค่ะ
ใช่ครับแล้วก็ เป้าหมายสูงสุดในปีนี้เป็นไงบ้างครับแต่ก่อนนะครับขออนุญาตถาม PB ได้ไหมพี่ PB ได้ไหม
PB เหรอ
เอาปัจจุบันก่อนเนาะ
ถ้า 10K 48.2
อ๋อ 48.2 ครับแล้ว
ถ้า half 1 ชั่วโมง 48
1 ชั่วโมง 48เนาะ
ถ้า full ก็
แล้ว
3 ชั่วโมง 53
โอ้แล้วถ้าในเป้าหมายในปีนี้ครับใน 2024
ค่ะ อยาก อยากได้ half สัก1 ชั่วโมง 45
1 ชั่วโมง 45เนาะ
ค่ะ
ก็โอเคนะมีสนามไหนคิดว่าจะทำได้ไหมครับในปีนี้
อยากไปลองบางแสน21
เนาะก็เดี๋ยวเป็นเชียร์ครับเพราะวันนี้อันนี้ก็คือเรามาจะมาทำรายการแบบว่าเอ้ย ช็อคTALKไมล์คือลองวิ่งกัน1ไมล์
อ่า
วิ่งเล่นกันแล้วอาจจะคุยเล่นๆอะไรเงี้ยครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวไปวิ่งกันโอเคครับ
ได้ค่ะ ได้เลยค่ะมันเด้ง
ดูว่า ฮะชอบไหม
ชอบชอบ
เดี๋ยวเรามาดูกันว่านวดไป 1.6 กิโลอ่ะ เป็นยังไงกันบ้าง
เฮ้ยมันรู้สึกแบบ
อ่ะ
ไม่เหมือนเดิมเลยนะ
หลอไม่เหมือนสองถูกปะ
ไม่เหมือนรองเท้าคู่อื่นๆนะ
เฮ้ยจริงปะ
เออ
พี่เป็นคนมัดเชือกแน่นไหม
แน่นประมาณนึงไม่แน่นมาก
ไม่แน่นมาก แต่ผมมันเป็นคนชอบ มัดแน่นๆอะไรอย่างเงี้ยเวลาเทสนะครับ
อ๋อ
ก็มาดูความรู้สึกแต่ผม มีความรู้สึกของผมอยู่แล้วล่ะที่ใช้
มันเด้งแต่มันไม่ยวบลงไปนะ เออ แล้วก็เบาพี่ชอบรองเท้าเบา
แต่เนี้ยเบาจริง
ใช่
ก็ได้อยู่เนาะ เพราะว่าทุกคนอ่ะผม ถ้าผมแนะนำผมจะบอกว่า คนที่ใช้ Alpha 3นะ
อืม
ไม่ต้องนวดก็แข่งได้เลย
ได้เลยใช่ไหม
ใช่ พี่รู้สึกไหมแบบ มันเข้าเลยอ่ะ
เออ
อารมณ์มันเหมือนแบบ ถ้าเอาจริงถ้าเรามีงบหน่อยอ่ะ คือเหมือนซื้อ เน็ก3
อ่ะ
เอาไว้ซ้อม overall ทั้งหมด แล้วก็เอา Alpha ไว้แข่งได้เลย
อ่า
ใช่ แต่ต้องรอดูเวลาพี่ ลงคอร์ดอีกทีเนาะ
ใช่ใช่ เดี๋ยววันอาทิตย์นี้มีแข่ง
ที่ไหนฮะ
ดงตาล
อ๋อดงตาล
งานที่มอเกษตรค่ะ
โหเยียครับ
ว่าจะเอาไปลอง
ได้เลย มาพอดีนะ
จะไป test 10K ด้วย
ดีเลยค่ะ แต่พอร์ตมันทำงานเลยเนาะ
เออ วิ่งเร็วเกินแล้วเนี่ย
ได้พี่มา
วิ่งเกินโจทย์แล้ว
ได้เลยได้เลย บายมากครับ
วันนี้โจทย์แบบวิ่ง
จด
recovery ค่ะ
อ๋อ
เบาๆ
วิ่ง 6.2 ฮะ
620ค่ะ
อ๋อ กิโลครับวันนี้
15
สบายได้นวดยาว
recovery แบบไหน15 โล
ๆได้เลยนวดยาวๆฮะ
ปกติพี่วิ่งประมาณวันละ15อยู่แล้ว
15อ๋อ ได้เลยครับ ฮะ หลังจากที่เราได้เอา Alphafly 3 เนี่ยเนาะทดลองไปเรียบร้อยเป็นไงบ้างครับพี่ความรู้สึกแรก
ค่ะ ชอบชอบมาก
ชอบมากเป็นไงครับ feeling ไงครับมันแบบ
ใช่ มันก็เด้งเด้งดีค่ะเบา
แล้วความรู้สึกแรกที่ใช้แบบคาดหวังว่ามันจะเป็นยังไงบ้างฮะ
คาดหวังแบบนี้แหละ
คาดหวังแบบนี้เลยเพราะว่าจริงๆแล้วเราใช้ Next 3 อยู่แล้วถูกไหมฮะก็คือว่ามันต่างจาก
ใช่ ใช่
พี่มีตัวหนึ่งไหมพี่มีตัวหนึ่งไหม
อัลฟาเหรอไม่มี
หรือว่าเริ่มที่2 เลยอ่ะมันแตกต่างยังไงบ้าง1กับ2ไอ้2กับ3เนี่ย
พี่มีสอง ใส่อย่างแรกใส่ง่ายกว่า
ใส่ง่ายกว่า
มันไม่ต้องแบบไปดึงอะไรเยอะ
เขาเรียกว่าเหมือนแบบไม่ต้องนวดเยอะแต่วันนี้เราได้นวดไปเยอะนะประมาณเกือบ10 โลอ่ะ10 โลได้ แล้วมันต่างจาก กิโลแรกกับกิโลที่10เนี่ยพอเราใส่ไปสักพักหนึ่ง
ก็วันนี้ไม่ได้วิ่งเร็วมากด้วยไงก็คล้ายๆกัน
ก็เหมือนได้มานวดนะ แล้วคาดหวังว่ามันจะแบบ ถ้าเราเอาไปแข่งเนี่ยวิ่งเร็วเนี่ยประสิทธิภาพมันพี่คาดว่ามันจะกดได้ไหม
ได้
อ๋อ
เดี๋ยววันอาทิตย์นี้
วันอาทิตย์นี้เดี๋ยวรู้กันนะฮะ
วันอาทิตย์นี้รู้เรื่อง
แล้วเราคิดว่า มันจะเป็นยังไงครับแบบทนไหมหรือว่า ต่างจากที่เราคิดไว้ตอนแรกไหมที่ยังไม่ได้
ความทน จริงๆก็ดูรีวิวอะไรมาประมาณนึงแหละมันก็ไม่ได้แบบ
ครับ
มันก็อยู่ในความคาดหมายแหละว่ามันจะเบาจะเด้งอะไรประมาณนี้ แต่ก็คือต้องมาลองเองแหละมันถึงรู้เนาะ
อ๋อ ต้องไปลองเองเนาะเพราะตอนนี้น่าจะอีกไม่นานก็อาจจะแบบ official มากๆแล้วก็อาจจะซื้อได้ในตาม shop ทั่วไปเนาะ ก็
อยากให้หาซื้อได้ง่าย
อ๋ออันนี้คือความในใจจากนักวิ่งนะ
ๆความในใจ
อ่ะเราเพิ่งเป็นไงใช้แล้วเป็นไงบ้าง
แต่ก็เหนื่อยเหมือนเดิมค่ะ
ไม่ชอบไหมแบบอันนี้เป็นนวดไปกี่โลแล้วที่ใช้หมด
ประมาณ15 กิโล แต่ว่า
15 กิโล
วิ่งไม่ได้แรงก็ แต่ว่าก็รู้สึกว่ามัน support เท้า แล้วก็กระชับเนาะ
อ๋อ
ใช่ใช่
เออ แต่ถ้าถามว่า จะวิ่งเร็วไหมยังก่อน
ยังไม่เอาวิ่งเร็ว
ยังไม่วิ่งเร็วยังไม่วิ่งเร็ว ขอนวดเบาๆไปก่อน
ก็อันนี้ว้าวไหมครับมันถึงเรื่องกล่องเรื่องอะไรอย่างงี้
ว้าว
ว้าว
สีก็ว้าวอะ
สีก็ว้าวมากเนี่ยบางคนเนี่ยจริงๆแล้ว กล่องก็ว้าวนะเพราะว่า
ใช่ใช่กล่องสวย
กล่องแบบแตกต่างจากรุ่นอื่นแล้วอันนี้เป็นรุ่นใหม่เลย
ใช่
ก็ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะฮะก็คือ
ใช่แล้วก็มีแบบ
อันนี้คือหมายเลขของนักวิ่งรู้ป่ะอันนี้คืออะไรพี่จริงๆอ่ะงงปะ
อันนี้เหรอ
เป็นของแรชิ้นหนึ่งนะ
คืออะไรอ่ะ
มันเป็นตัวเลขของนักวิ่งที่ test ทั้งหมด ทุกคนจะมาอยู่ในแผ่นนี้ทั้งหมดเลย
อ่า
คนที่ใช้อัลฟาเนี่ยพี่ลองกลางดูได้เลยจะเป็นแผ่นแบบ
อ่า
เวลาทั้งหมดของคนที่ test Alpha ถึงมาเป็นมันเป็นแบบเนี่ยมีความหมาย
อืม
คนเก็บดีแม่ง มันว้าวมาก พี่ลองดูดิเวลาไม่เหมือนกันแบบ
อ่า เออใช่ใช่ไม่ซ้ำอืม
มันมีแบบมันจะเป็นของแต่ละคนผู้ชายผู้หญิงอ่ะ ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันโคตรว้าวคือมันเป็นของแรชิ้นหนึ่งเลยอ่ะ แล้ววันนี้เขาให้ทำอันนี้คือเขาจะให้เราแบบไปทำแบบเหมือนป้ายสถิติตัวเองด้วย
อ่า ใส่ไม่ได้หรอกมันต้องเปลี่ยนไปเรื่อย
คู่ต่อไปต้องมาแล้วขนาดยังไม่ทำอะไรนะฮะแต่ที่สำคัญกว่าทุกอันรู้ว่าคืออะไรในนี้ ลองดูฮะจะเป็นแบบใบขาวๆอ่ะ
ใบเสร็จ
ใบเสร็จทำไมฮะทำไมเวลาวิ่งก็ยังไงเป็นยังไงฮะ
ของแท้แน่นอน
ของแท้ต้องมีใบเสร็จนะอันนี้คือสำคัญที่สุดเลย ก็คือแต่ตอนนี้ก็น่าจะ ก็อาจจะมีรุ่นที่บางไซส์ที่เป็นของผู้หญิงยังเหลืออยู่ในช็อปเนาะ โอเค
เหมือนว่าจะ walk in ได้แล้ว
ไม่แต่มีแค่เฉพาะผู้หญิง
อ่า
คือผู้หญิงอาจจะเหลือ แต่ผมได้ข่าวว่าล็อตเนี้ยโชคดีมากนะคุณได้เป็น1 ใน 200 กว่า ในประเทศไทยอ่ะ
ต่อสู้มาได้
ที่ต่อสู้มาได้ฟุกฮะฟุก ก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวรอพี่มิ้มเอาไปใช้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวมาคุยกันอีกทีว่า
ได้
เนี่ยพี่วิ่งใน half ใช่ไหมฮะหรือว่ามินิ
อ่า
10อาทิตย์นี้
มินิ
อาจจะลองไปกดมินิดูเนาะ
ใช่
แล้วก็เดี๋ยวก็เชิญชวนมาวิ่งกันที่นี่ได้ครับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ
ได้
อันนี้คือพอเราสัมภาษณ์เสร็จแล้วนะฮะสิ่งที่เราขาดไม่ได้ในการวิ่งก็คือเครื่องดื่มนี้ฮะ Pocari Sweat ฮะ เพื่อความสดชื่นครับ เป็นไงครับ ดื่มได้เลยครับผมนี่
เอียงไหนพี่เอียง
เอาใหม่เอาใหม่
อันนี้ขายของปะเนี่ย เอาเลียวเลยเราเลียวเราตักไม่มีการถัด
เอ๊ะจะได้เห็นรวมตึก
ลุงพัดครับลุงพัดอันนี้นะครับ ลุงพัดเขาจะรู้ว่า เวลาเราวิ่งเสร็จแล้วเราต้องดื่มเครื่องดื่มอะไรนะครับ
อ๋อโพคารี่ครับ
ฮะดื่มได้เลยฮะชอบไหมฮะ
โพคารี่สเวต
น้องนั่งหน่อยฮะนั่งหน่อยฮะ
อร่อยเลยฮะไม่นั่งไม่ได้ครับเพื่อน
ทำไมเวลาเราวิ่งเสร็จแล้วเราต้องดื่มนะครับลุงเพราะ
ดื่มแล้วสดชื่นครับ
ต้องอยู่ให้เป็นฮะ
ต้องลองต้องลองต้องอยู่ให้เป็นสปอนต้องเข้าแล้วนะครับเนี่ย
เลย
ทีมลิงลมนะครับ
เป็น โอเคครับ
ไปแล้วนะ ขอบคุณครับ